โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 ตั้งอยู่เลขที่ 18 หมู่ที่ 1 ตำบลทุ่งยาว อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 148 คนเปิดทำการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 18 คนไปช่วยราชการจำนวน 1 คนคือนางสาววรรณีเดชหิรัญกุล โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา และพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คือการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning รูปแบบการสอน RC-DES+M ตามขั้นตอน ดังนี้ขั้นตอนที่ 1 ขั้น R Review ทบทวนความรู้เดิมขั้นตอนที่ 2 ขั้น C Content เพิ่มเติมความรู้ใหม่ ขั้นตอนที่ 3 ขั้น D Development พัฒนาความสามารถขั้นตอนที่ 4 ขั้น E Evaluation สังเกต และประเมินขั้นตอนที่ 5 ขั้น S Summarize สรุป และนำไปใช้และ Plus M Motivate ในทุกขั้นตอนต้องมีการเสริมแรงแก่นักเรียน นอกจากนี้โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 ดำเนินการตามกิจกรรมที่ออกแบบไว้ทุกขั้นตอน รวมทั้งมีการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ ขั้นวางแผน P Plan 1 จัดประชุมครูและบุคลากรของโรงเรียนเพื่อสร้างการรับรู้และความตระหนักในการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ 2 ศึกษาและวิเคราะห์ปัญหาครู วิเคราะห์สภาพปัญหาจากบันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้นักเรียน กำหนดการนำรูปแบบการสอน RC-DES+M จัดทำเป็นแผนจัดการเรียนรู้ โดยให้ครูผู้สอนพิจารณาเนื้อหาสาระการเรียนรู้ที่มีความเหมาะสมธรรมชาติของวิชาการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำคำสั่ง ประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานเป็นลายลักษณ์อักษร อย่างชัดเจน ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขอความเห็นชอบ ให้นำรูปแบบการสอน RC-DES+M ไปใช้จัดการเรียนการสอนได้2โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์แนวทางการนำหลักสูตร และรูปแบบการสอน RC-DES+M ไปใช้ให้ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ 6 ดำเนินการแต่งตั้งผู้นิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อทำหน้าที่นิเทศการนำรูปแบบการสอน RC-DES+M ไปใช้ในกิจกรรม การจัดการเรียนการสอน 7 มอบหมายให้ครูผู้รับผิดชอบดำเนินการจัดทำรายงานผลการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งงอในพื้นที่ลักษณะพิเศษโดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning รูปแบบการสอน RC-DES+M ขั้นดำเนินการ D ดูการนำรูปแบบการสอน RC-DES+M ไปใช้ 1 หัวหน้างานหลักสูตรสถานศึกษานำรูปแบบการสอน RC-DES+M บรรจุลงในหลักสูตร 2 คณะกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา 8 สาระ 3 คณะกรรมการนำหลักสูตรดำเนินการนำหลักสูตรสาระไปออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่มีเนื้อหาสามารถจัดในกิจกรรมการเรียนรู้ได้ 4 คณะกรรมการนำหลักสูตรสาระไปใช้จัดทำหน่วยแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้นตรวจสอบประเมินผล 4. เช็คนิเทศติดตามผลการนำรูปแบบการสอน RC-DES+M ไปใช้ 1. คณะกรรมการนิเทศติดตามมีหน้าที่นิเทศการนำรูปแบบการสอน RC-DES+M ไปใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ 2. คณะกรรมการนิเทศติดตามดำเนินการจัดทำเครื่องมือสังเกตการจัดกิจกรรมเช่นแบบประเมินหรือแบบนิเทศ หรือแบบบันทึกการนิเทศ 3. คณะกรรมการนิเทศติดตามดำเนินการสะท้อนผลการสังเกตต่อการจัดกิจกรรมให้กับครูที่สอน ที่ได้รับมอบหมายให้นำรูปแบบการสอน RC-DES+M ไปใช้จัดกิจกรรมทราบเพื่อนำไปปรับปรุงหรือ พัฒนา ขั้นตรวจสอบประเมินผล 4. เช็คนิเทศติดตามผลการนำรูปแบบการสอน RC-DES+M ไปใช้ 1. คณะกรรมการนิเทศติดตามมีหน้าที่นิเทศการนำรูปแบบการสอน RC-DES+M ไปใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้ 2. คณะกรรมการนิเทศติดตามดำเนินการจัดทำเครื่องมือสังเกตการจัดกิจกรรมเช่นแบบประเมินหรือแบบนิเทศ หรือแบบบันทึกการนิเทศ 3. คณะกรรมการนิเทศติดตามดำเนินการสะท้อนผลการสังเกตต่อการจัดกิจกรรมให้กับครูที่สอน ที่ได้รับมอบหมายให้นำรูปแบบการสอน RC-DES+M ไปใช้จัดกิจกรรมทราบเพื่อนำไปปรับปรุงหรือ พัฒนา ขั้นรายงานผลปรับปรุงผลการดำเนินกิจกรรม A. Action การประเมินผลการใช้รูปแบบการสอน RC-DES+M ผู้รับผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหา และพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทย ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning รูปแบบการสอน RC-DES+M ส่งผลให้นักเรียนเกิดการพัฒนาดังนี้ 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงม.6 จำนวน 117 คน ได้รับการพัฒนาการภาษาไทยจำนวน 117 คนคิดเป็นร้อยละ 100 นักเรียนมีพัฒนาการอ่านภาษาไทยครั้งที่ 2 สูงกว่าครั้งที่ 1 คิดเป็นค่าเฉลี่ยสูงขึ้นร้อยละ 4.39 เพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละ 3 โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งมิตรภาพที่ 78 ขอบคุณครับ